สวัสดีครับคุณผู้ชมครับที่ที่ผมยืนอยู่ตรงนี้ซ้ายมือก็คือมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ครับผู้คนตึกรถการจราจรที่ขวักไขว่ครับ แทบไม่น่าเชื่อว่าที่ที่ผมยืนอยู่ตรงนี้ไกลๆเข้าซอยอีกไม่ไกลเลยครับก็จะเป็นพื้นที่สีเขียวที่เปรียบเสมือนโอเอซิสกลางเมืองใหญ่ <laughs> และที่สำคัญครับที่ที่นี่ก็จะเป็นที่ที่ผู้ชายคนหนึ่งครับที่เขามีความรักแล้วก็ทุ่มเทให้กับการปรับปรุงพันไม้หายากชนิดหนึ่งในเมืองไทยซึ่งทำมานานกว่า10 ปีด้วยกัน <laughs> โอ้โหน่าสนใจแล้วใช่ไหมครับว่าเขาคนนี้คือใครเพราะฉะนั้นอย่าเสียเวลาครับตามไปดูเลยครับว่าเกษตรไทยไอดอลของเราในวันนี้เป็นใครกันไปกันเลย อะไรเนี่ยอะไรเนี่ย นี่มันอะไรเนี่ยมันไปไม่ได้อุ้ยตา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 ย เฮ้ยหนุนนะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับผม
โอ้ยสวัสดีครับ
ครับ
ตกใจหมดเลย
ตอนเด็กๆครับได้มีโอกาสเรียนวิชาชีวะนะครับอยากเลี้ยงอะไรที่มันน่าตื่นเต้นไม้แปลกๆที่คนอื่นเขาไม่ค่อยเลี้ยงกันจนเราคิดว่าโอเคเรามาเจอหม้อข้าวหม้อแกงลิงเนี่ยตกหลุมรักเลย แรกเลี้ยงไปเลี้ยงมามันก็ตายครับ
ปัทมะตั้งประดิษฐ์ รักและหลงไหลในความแปลกของพืชกินแมลงอย่างหม้อข้าวหม้อแกงลิงตั้งแต่เด็กเลยล่ะครับ เขาตัดสินใจเรียนระดับปริญญาตรีในคณะวนศาสตร์ เพื่อจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับต้นไม้ที่ชอบอย่างจริงจัง ระหว่างเรียนก็ค้นคว้าใช้ความรู้ทั้งในและนอกตำรา เพาะและปรับปรุงพันธุ์ใหม่ๆ โดยเช่าพื้นที่สวนใกล้มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ทำฟาร์มพืชกินแมลงขาย โอ้โห จนเป็นที่รู้จักของกลุ่มคนรักพืชชนิดนี้กันเลยทีเดียวครับ
เพราะว่ามันมีคำถามกับตัวมันเยอะมากแล้วพอเราไปศึกษาเพิ่มเติมเราทำให้เรารู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยในเมืองไทยเรามีหลายสายพันธุ์มากเราก็เลยคิดว่าในเมื่อเรามีโอกาสได้เรียนทางด้านสายพืชคณะวนศาสตร์เนี่ยเราอยากจะมาศึกษาเกี่ยวกับไม้กลุ่มนี้ดูให้มันจริงจังลงพื้นที่ไปบุกป่าฝ่าดงกันเลยว่าในธรรมชาติเนี่ยเขาเป็นยังไง ก็เริ่มศึกษาหาข้อมูลจากในอินเทอร์เน็ตจากในหอสมุดต่างๆ แล้วก็หลังจากนั้นก็เริ่มมีการผสมเกสรได้พันธุ์ใหม่ๆขึ้นมา
เข้ามาในสวนเนี่ยภาพแรกที่คิดว่าเฮ้ยมันคือการปลูกหม้อข้าวหม้อแกงลิงตามแบบชั้นวางนู่นนี่นั่น มันมากกว่าที่คิดไว้ตอนแรกอ่ะคือมันเยอะมากเลยอ่ะคือมันเห็นแบบห้อยระโยงระยางแบบเต็มไปหมดเลยแล้วมีความรู้สึกว่าเฮ้ยคนคนนี้นี่เรียกว่าคลั่งไคล้หลงไหลกับหม้อข้าวหม้อแกงลิงเนี่ยมากมากจนขนาดที่ว่าแบบทำเป็นเรื่องเป็นราวเพาะขายกันเลยอ่ะ สนใจตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้กี่ปีแล้วครับ
เข้าปีนี้เข้าปีที่10ครับ
ปีที่10
ใช่ครับ
ตอนนี้จากเลี้ยงเล่นๆฮาๆตอนนี้ไม่ฮาแล้วนะไม่เล่นละ
ครับใช่ใช่ใช่
เป็นเรื่องเป็นราวเลย
ก็เป็นเรื่องเป็นราวศึกษามีงานวิจัยเกี่ยวกับพวกกลุ่มไม้กินแมลงนะครับก็มีเด็กฝึกงานมาฝึกงานกับเรา มี คล้ายๆกับว่าน้องๆหลายๆคนที่สนใจเนี่ยสามารถเข้ามาเรียนรู้ได้เราเป็น คล้ายๆกับเหมือน learning center อะครับคือเราสอนการเพาะเมล็ดการปักชำการขยายพันธุ์การเลี้ยงทุกอย่างสามารถมาปรึกษามาเรียนที่นี่ได้ อันนี้เป็นลูกผสมที่เราทำเอง อันนี้เป็นรุ่นแรกแรกๆเลยที่เราทำออกมา
ครับ
อันนี้ชื่อทอเรนวัตหลักการตั้งชื่อก็คือจะเอาตัวเมียขึ้นข้างหน้า
อ๋อ
ตัวผู้ที่เอามาผสมอยู่ข้างหลัง
ให้เกียรติผู้หญิงว่างั้นเถอะ
ใช่ใช่ก็คือตัวเมียจะขึ้นก่อนเสมอ
อ๋อเออ
คนไทยจะชอบไม้กลุ่มทรงกลม ทรงสีแดงๆเหมือนถุงเงินถุงทอง
อ๋ออ๋อ
เหมือนไม้มงคลเหมือนอะไรอย่างเงี้ยครับ แต่ถ้าเป็นเมืองนอกจะชอบลูกลักษณะทรงยาวๆ เพราะเนื่องจากว่าเมืองนอกส่วนใหญ่จะนำไปใช้ในการแขวนประดับตามคอนโด
ครับ
ทรงยาวมันจะสวยกว่า
พันธุ์นี้เรียกว่าพันธุ์
ชื่อนี้ชื่อ Big Apple ครับ เป็นลูกผสมไทยกับไทยนะครับ ชื่อจากพ่อแม่สายพันธุ์ไทยทั้งคู่ อันนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่เป็นที่สร้างชื่อของสวนเรานะครับ ลักษณะเนี้ยเป็นตัวที่ต้องการของตลาด
ต้นหม้อข้าวหม้อแกงลิงในฟาร์มแห่งนี้เป็นฝีมือการเพาะและปรับปรุงพันธุ์ของหนุนหรือปัทมะทั้งนั้นเลยนะครับซึ่งในประเทศไทยของเราคนที่ทำได้และได้รับการยอมรับในแวดวงพืชกินแมลงชนิดนี้มีเพียง 3-4 คนเท่านั้นล่ะครับและชายหนุ่มคนนี้ก็เป็นหนึ่งในนั้นครับแม่ช่างน่าภาคภูมิใจจริงๆ
ที่โรงเรือนแห่งนี้นะครับเขาก็จะเก็บพวกพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ของต้นหม้อข้าวหม้อแกงลิงเอาไว้ที่เนี่ยก็จะมีการแบบปักชำ ซึ่งหนุนก็บอกว่านะมันไม่ยากมันมีเทคนิคอยู่แค่แบบ นิดเดียวเองเดี๋ยวตามไปดูว่าไอ้เทคนิคที่ว่านิดเดียวเนี่ยมันเป็นยังไง
ก่อนอื่นเราก็ต้องเลือกกิ่งที่ จากยอดเนี่ยนะครับลงมาประมาณสัก1ฟุตตัดใบทิ้งนะครับ2ส่วนนะครับเหตุผลของการตัดใบเนี่ยคือเพื่อลดการคายน้ำแล้วก็เหลือพื้นที่ให้เขาหายใจให้เขาได้สังเคราะห์แสง
นี่นะครับ 2 3 ไปแล้วครับ
ได้สร้างอาหารเพื่อเขาจะสามารถดึงรากได้
ไป
แล้วก็จากยอดนะครับยอดนับ1
1 2
อันนี้2อันนี้ข้อนี้นับเป็น2ครับ
2
อันนี้ 3 แล้วตัดเฉียง45องศา
ข้อนี้ 3 ใต้อันที่3
ใช่ครับ ระวังนิ้วนะครับ
ดูนะครับ นี่นะครับไม่ใช่มายากลนะครับ ตัด
<laughs>
ขาดตัดขาดแล้ว
โอเคครับแล้วก็ข้อต่อมาครับ
โอเค
ผมถือนี้ให้
ฝากไว้
ข้อต่อมานับเป็น1
1
แล้วก็2ครับ
แล้วก็ 2แล้วก็ตัดใต้2เฉียง 45องศา
แล้วก็ตัดใต้ ครับ ใช่ครับ <laughs> กรรไกรคมนะ ข้อดีของเขาคือการที่เราตัด45องศานะครับเป็นการเพิ่มพื้นที่ในการออกรากเขาและเวลาเราปักเนี่ยมันจะปักง่ายเพราะมันเป็นมุมแหลมนะครับส่วนวัสดุปลูกนะครับอันนี้ที่เห็นกันก็จะเป็นขุยมะพร้าวเก่าๆยิ่งเก่ายิ่งดีเวลาปักนะครับก็ปักลงไปตรงๆทริคมีอยู่อย่างเดียวก็คือว่า
ครับ อ๋อ ครับ
อย่าให้ใบของอีกต้นหนึ่งไปบังยอดแบบนี้ อย่างนี้นะครับถ้าใบของอีกต้นหนึ่งเนี่ยไปบังยอดแบบนี้นะครับต้นเนี้ยที่โดนบังจะตายเลย
อ๋อ เฮ้ยตายเลยเหรอ
ตายเลยครับมันจะเน่า
เพราะว่ายอดเขาไม่โดนแดดหรือไม่โดนอ๋อ
ใช่ครับมันไม่โดนแดดมันก็จะน็อกไปนะครับผ่านไปประมาณสักเดือนหนึ่งมันจะเริ่มแตกยอดขึ้นมาใหม่อันนี้จะเป็นกิ่งที่เราชำแล้ว
อันนี้กี่เดือนครับ
อันนี้ประมาณเดือนหนึ่ง
ผ่านไปอีก1เดือน
ก็จะมีหม้อ
ก็จะมีหม้อขึ้นมา
ครับก็จะเร็วขึ้นใช่
อย่างนี้ นี่เป็นหม้ออย่างนี้
สามารถขยายพันธุ์ง่ายลองทำดูเองที่บ้านก็ได้
ทราบเคล็ดลับของหนุนแล้วนะครับที่บอกว่าการปักชำหม้อข้าวหม้อแกงลิงไม่ยากเลยครับแค่รู้เทคนิควิธีการนิดเดียวรับรองว่าภายใน2เดือนได้หม้อออกมาห้อยอย่างนี้เลยนี่ <laughs> อย่างนี้เลยแล้วก็เพลินปลูกเต็มบ้านไปเลย หนุนครับแล้วทุกวันนี้ขายไอ้พืชกินแมลงของเราเนี่ยหนุนขายยังไงบ้าง
ก็ช่องทางแรกครับเราจะมีเว็บไซต์ครับชื่อ www.exoflora.net นะครับเปิดมาประมาณสัก 6 ปีละ อันที่ 2 ก็คือเราจะมีeBay นะครับแล้วก็อันที่ 3 ก็เป็น Facebook
ครับ
นะครับแล้วอันที่ 4 ก็คือหน้าร้านที่เป็นสวนของเราเนี่ยคือลูกค้าสามารถเดิน walk in เข้ามาเยี่ยมชมสวนมาเลือกสินค้าได้นะครับแต่ว่าตอนนี้หลักๆเนี่ยเราจะใช้ช่องทางก็จะเป็น Facebook ซะส่วนใหญ่ในการโปรโมชั่นสินค้าใหม่ๆของเราสร้างตลาดให้ได้
ลูกค้าผู้สนใจมีทั้งใกล้และไกลครับ ทั้งคนไทยและต่างประเทศ ทั้งเวียดนาม สิงคโปร์ อินโดนีเซีย ญี่ปุ่น และบราซิล ว้าว
กลุ่มลูกค้าเราอะหนุน
สำหรับกลุ่มลูกค้าเราจะแบ่งออกเป็น2กลุ่มหลักๆนะครับคือกลุ่มแรกเนี่ยเป็นกลุ่มลูกค้าที่เราเรียกว่ากลุ่มนักสะสม
ครับ
กลุ่มนักสะสมเนี่ยจะเก็บไม้ที่ราคาสูง
อ
แล้วก็เลือกเฉพาะสายพันธุ์ที่หายากๆนะครับกลุ่มที่2คือกลุ่มที่เพิ่งเริ่มเล่น
ื ม ครับ
กลุ่มเพิ่งเริ่มเล่นเนี่ยก็จะไม่สู้ราคามากนักนะครับก็คือราคาจะไม่ควรเกิน500บาท
ครับ
เรามี2กลุ่มนี้ครับเป็นกลุ่มลูกค้าหลักของเราซึ่งช่องทางต่างๆที่เรามีทั้ง4ช่องทางเนี่ยก็สามารถตอบโจทย์ของเราได้
แล้วจัดส่งยังไงอะหนุน
ปกติเราก็มีการจัดส่งทางไปรษณีย์ครับ
อืมครับ
อันที่2ก็คือส่งทางรถทัวร์ได้อันที่3ก็ลูกค้านัดรับนะครับคือปัจจุบันนะครับโซเชียลเน็ตเวิร์กแล้วเทคโนโลยีต่างๆอินเทอร์เน็ตเนี่ยมันช่วยทำให้เรา พัฒนายอดขายได้ดีขึ้นเพิ่มยอดขายได้ดีขึ้น
มันขายได้ตลอดปีไหม
ขายได้ตลอดทั้งปีครับสินค้าเรามีขายตลอดทั้งปีแล้วก็มีออกมาเรื่อยๆนะครับก็ทำให้
อืม
เราพยายามออกมาเป็นซีรีส์อะครับอย่างหม้อข้าวเนี่ยเราจะมีในแต่ละปีก็จะมีลูกผสมใหม่ๆออกมาให้ลูกค้าได้ติดตามช่วงพีคช่วงต้นหน้าหนาวฤดูหนาวเนี่ยจะเป็นช่วงที่หม้อข้าวขายดีธันวามกรากุมภาช่วงนี้ครับ
อืม สำหรับตัวหนุนแล้วเนี่ยคิดว่าอาชีพการเกษตรเนี่ยมันอยู่ได้จริงไหม
จริงครับ จุดที่เกษตรกรถ้าต้องการความสำเร็จในด้านอาชีพการเกษตรสิ่งหนึ่งที่ต้องมีคือเรียนรู้หาความรู้ใหม่เพิ่มเติมอย่างสม่ำเสมอ
ครับ
อันที่2คือเปิดยอมรับเทคโนโลยีใหม่ๆเข้ามานะครับเพื่อนำมาใช้ในการพัฒนา3ก็คือว่าพยายามสร้างจุดเด่นหรือว่าข้อแตกต่างจากที่ที่อื่นๆหาจุดเด่นของเราให้เจอแล้วก็นำเสนอตรงตัวนั้น นะครับจะทำให้เราสามารถอยู่รอดอย่าหยุดที่จะพัฒนาอย่าหยุดที่จะศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมสำหรับด้านการเกษตร
พอมาได้เจอความรู้สึกหนึ่งที่มันเกิดขึ้นเลยก็คือว่าคนเราอ่ะจะประสบความสำเร็จได้อ่ะมันไม่ใช่มีแค่แบบ IQ ความรู้หน้าตา มันไม่ใช่นะมันต้องมี หัวใจอ่ะมันต้องเรียกร้องมันก็ต้องเดินตามไปมันเหมือนกับกัดไม่ปล่อยอ่ะอยากรู้เรื่องนี้ก็ขวนขวายหาความรู้แบบอยากรู้อยากรู้แล้วอยากรู้อีกอยากรู้ไปเรื่อยๆเคยถามเขาว่ามีคู่แข่งเกิดขึ้นเขากลัวไหมว่าตลาดเขาจะถูกแบบ แย่งอะไรเงี้ยเขาบอกศัตรูอ่ะดีมันทำให้เรา ต้องพัฒนาตัวเองต้องเก่งขึ้นต้องแข็งขึ้นผมว่า มุมมองตรงนี้เป็นมุมมองที่แบบเฮ้ยมันสนุกอ่ะมันไม่เครียดแล้วมันก็รู้สึกว่ามันถีบตัวเองขึ้นไปเรื่อยๆเนาะ
ความเอาจริงเอาจังของปัทมะยังไม่หมดนะครับ ทุกปีมักจะเดินทางไปดู และศึกษาพันไม้ต่างประเทศ เพื่อเพิ่มพูนความรู้ รวมทั้งกำลังเตรียมตัวไปเรียนต่อระดับปริญญาเอกด้านพันธุ์พืชที่ประเทศญี่ปุ่น เพื่อนำความรู้มาพัฒนาด้านการเกษตร และต่อยอดธุรกิจของตัวเอง
วันนี้เราภูมิใจมากครับที่จะบอกว่าเขาคือเกษตรไทยไอดอลของเราครับ รับไปเลยเยี่ยม